ให้เอา football มันวางไว้ด้วยดิ
เอา football สร้างภาพเร็วเลยเกมแกล้งไปวิ่งสลับไอ้นั่นน่ะไปเร็วเร็วเร็ว
บอลลูกบอลลูกหนึ่ง
แกจะทำอะไรก็ทำเลยเกมแกจะทำอะไรก็ทำเถอะ
พี่จะกินแต่เด็กผู้ชายใช่ไหม เอานี่ไหน อาจารย์หนุ่ยอย่าถ่ายวิดีโอนะไอ้คำพูดนี้
ไม่ทันแล้ว
จานหน่วยเอาไปโพสต์ลงเว็บ
ไม่ทันแล้วครับ GTV เทปแรกคอยติดตาม
โอ้นั่นเตะแล้วคนนั้นใส่แว่นเตะ
พอแล้วครับ
มามีพวกเราเร็วคนละเสา คนละเสา
ระบบป้องกันผิวตัวเองนี่เต็มที่แล้ว
เขา warm กันไงเขา warm
ปลาแป๊บนึง โอ้ยหัวกล้วย